บุญใดก็ไม่ประเสริฐเท่าบุญที่ประกอบด้วยสติด้วยปัญญาบุญที่ประกอบด้วยสติด้วยปัญญาเนี่ยจะพาให้เราพ้นทุกข์อย่างถาวรได้งนั้นอยู่กับปัจจุบันนะอย่าไปกังวลถึงอดีตอะไรเกิดขึ้นต่อหน้าต่อตาเราทุกวันนี้ยอมรับไป สิ่งทั้งหลายที่เรารเผชิญทุกวันนี้มันมีเหตุมาทั้งสิ้นมันยุติธรรมและมันสมควรที่เราต้องเจอสิ่งเหล่านี้แต่ทุกสิ่งที่เราเจอเนี่ยกำลังเป็นบทเรียนสอนธรรมะเราทั้งสิ้นมันอยู่ที่เราวางใจถูกไหมถ้าเราเจอสิ่งต่างๆแล้วเราก็ท้อแท้ใจว่ากรเก่าไม่ดีใจเรา่อนะก็เท่ากับเรากำลังทำกรรมใหม่ที่ไม่ดีคือฝึกใจให้ท้อแท้งั้นถ้ามีสภาวะที่ไม่ดีเกิดขึ้นในปัจจุบันเนี้ย อะไรไม่ดีเกิดขึ้นนะให้เรามีสตินะให้เรารู้ทันจิตใจของเรากังวลรู้กังวลจิตใจเราอยากให้หายรู้ว่าอยากให้หายอยากให้มันพ้นไปเร็วเรรู้ว่าอยากความอยากอะไรเกิดขึ้นรู้ทันไปเรื่อยนะพอความอยากดับเนี่ยเราจะรู้ทุกสิ่งทุกอย่างนะโดยที่เราไม่เข้าไปเกี่ยวข้องกับมันทุกอย่างเหมือนความฝันผ่านๆมาท่านั้นไม่มีสาระหรอก